สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครับ ราคาวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ มาดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดชัยนาท เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดนครนายก เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดนครปฐม เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดราชบุรี เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท และจังหวัดสระแก้ว เก้าพันสามร้อย บาท วันนี้ก็ขยับแค่จังหวัดเดียวนะครับ มาดูที่ข้าวเปลือกหอมมะลิ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะครับ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท มาต่อที่ข้าวหอมมะลินะครับโซนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางนะครับ จังหวัดสระแก้ว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท และจังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท วันนี้นะครับ ราคาก็ยังคงที่นะครับ ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ มาดูข้าวหอมปทุมนะครับ จังหวัดลพบุรี เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท และจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาดูที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อันนี้ราคาต่ำสุดนะครับ ปรับลดลง หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาสูงสุดปรับลดลง เจ็ดร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง หนึ่งร้อย บาทนะครับ และจังหวัดลำพูน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท มาดูที่ข้าวเหนียวเมล็ดคะนะครับ จังหวัดอุดรธานี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น สามร้อย บาทนะครับ จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ แปดพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และจังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครับ ราคาสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นข้าวความชื้นนะครับ ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นราคากลางนะครับ ของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นะครับ ครับวันนี้ก็มีการอัปเดตราคาเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ และกดติดตามช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ